มาดูนกยูงก่อน
ท่านนายกอบจนะครับ คนหนุ่มไฟแรง ได้เป็นนายกแล้ว
ไม่ยังไม่มายัง
บอกบังคับทั่วไทยต้องใจลำพูน เพราะว่าเราเทิดทูนคือประชาชน เราไปแอวลำพูนด้วยกันเถิดนะ
ก็เดี๋ยวมีแฟนไปเที่ยวไหนต่อ
ลำพังนะครับเป็นตัวอย่าง ก็ไม่มี สัญญาไหน commitment ไหนเนาะ นอกจากว่าจะตั้งใจเป็นนายกนะครับแล้วก็ทำให้ ทั้งประเทศได้เห็นว่าการมีสิ่งที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับมันทำแล้ว เอานโยบายดีๆเข้ามาถ้าท้องถิ่นพัฒนาได้ดีนะครับประเทศนี้เจริญแน่นอนนะครับงั้นขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจผมในวันนี้นะครับเชิญท่องเที่ยวลำพูนแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้กับคนทั้งประเทศได้เห็นด้วยนะครับว่าลำพูนมีที่เที่ยวนะครับ
ในนามคนธรรมดาเรา ทุกคนที่มาวันนี้ มีหัวใจที่อยากจะมาให้กำลังใจกับท่านนายกอบจ.ที่ชนะ การเลือกตั้ง เรามีความยินดีทุกคน ออกค่าใช้จ่ายตัวเองมา ออกค่าใช้จ่ายตัวเองมา เต็มพิกัดเลยเพื่อที่จะมาหาท่านนายกที่ตรงนี้และมาให้กำลังใจพี่น้องชาวลำพูน นะครับ เดี๋ยวสักพัก
ไทยผู้คน เที่ยวลำพูนไปแอวลำพูนลำพูนจะไม่ลำพัง
มีแต่ทัวร์จีนให้เรามาทัวร์ส้ม
เดี๋ยวไปถ่ายตรงนั้น